ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะว่าผมเกลือใช่ คือตอนแรกผมจะสุ่มเอาตัวเนี้ยระยะนะแต่ได้TENTEN มา ซึ่งโอเคไม่เป็นไรได้มารีวิวนะครับ มันมาในตู้พอดีเลยนะครับ ก็ว่าจะเอาจิระยะนั่นแหละแต่ มันไปได้TENTEN แทนอ่ะ โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผม สโรคัตเกมกันเองนะวันนี้ก็มีเกม Roblox นะในแมปที่มีชื่อว่า Tower Defense Shinobi นะครับซึ่งตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะประมาณ 2 ทุ่ม 25นะครับ ก็ผมก็จะพูดเสียงดังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะปรับเสียงให้แบบมันเพิ่มขึ้นก็แล้วกันนะครับ มาดูกันดีกว่านะว่าTENTEN ตัวใหม่เนี่ย มันสามารถทำอะไรได้นะครับ
Later.
โอเคมาแล้วท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ผมขอ ตัดนะตัดไปตอนที่ ยังไงเอ้ยไม่ตัดดีกว่า สำหรับตัวTENTEN เนี่ยก็จะเป็นตัวแอร์นะครับซึ่งเราต้องวางด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้เลย วงก็ถือว่ากว้างใช้ได้พอสมควรนะครับ ตอนนี้น่าจะเอาไปเล่น challenge หนึ่งได้สบายเลยนะแต่ ค่อยเอาลองไปเล่นดูนะครับ โอเคตอนนี้เราก็วางได้แล้วแหละนะ มันก็ไม่นานเกินไปหรอกนะเพราะว่ามันใช้เงินวางแบบน้อยมากๆนะ โอเค เมื่อเราวางนะครับ damage นะครับ อันนี้คือเวล1นะ เวล1ผมยังไม่อัพนะ ก็ damage จะอยู่ที่145นะครับ วงจะอยู่ที่50นะครับ แล้วก็ วิการโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่4วินะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแอร์ตัวเนินนะครับด้านบน แล้วก็เป็นการโจมตีแบบทรงกลวยนะ อัพขั้นต่อไปใช้500นะครับ damage เพิ่มมา155นะครับ แล้วก็ บวกวิการโจมตีเพิ่มขึ้น1วินะครับ โอเค damage รวมๆแล้วก็301นะครับ แล้วก็ วงเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มวิการโจมตีมา1นะครับ ก็จะเป็น5นะ ต่อไปก็ใช้700นะครับ นี่คือการโจมตีของ TENTEN นะครับ ขั้นแรก ก็เหมือนเป็นการเปิดคัมภีร์นะครับ เปิดคัมภีร์และเอาคู่ในออกมา ออกมารัวๆทุกคน ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่2นะครับ ใช้700นะครับ เพิ่ม อะไรเพิ่มวงไป10นะครับ เพิ่มวิการโจมตีไป1แล้วก็บวก damage ไป350นะครับ damage รวมๆแล้วก็652นะครับ แล้วก็วิการโจมตีเป็น6วินะครับ ก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวแอร์ เฮ้ยมันเปลี่ยนการโจมตีด้วยนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นการ ปล่อยลูกทุ่มเหล็กออกมานะครับ ที่เป็นหนามนะครับ อย่างนี้เป็นรูปทรงกลวยเหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ บวกวงขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ บวก damage มา50นะครับ มี3ขั้นนะครับ ขั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค damage รวมๆแล้วก็700นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย เอ้ยมันลบวงนี่หว่า มันลบนะครับทุกคนมันไม่ใช่บวก ก็อ่านผิดนะครับ นี่ครับ การโจมตีของ TENTEN ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็มีเท่านี้แหละนะครับ ก็มารีวิวแค่ตัวTENTEN เนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย